ชลรัศมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการชลรัศมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้วันนี้นะคะที่พาคุณผู้ชมมาที่ย่านฝั่งธนค่ะจะพามาทานของอร่อยแถวตลาดพลูซึ่งที่นี่เขามีร้านเด็ดร้านดังไปจนถึงร้านในตำนานที่บอกว่าในตำนานเนี่ยเพราะเขาอยู่มา100 กว่าปีค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากของอร่อยแล้วนะคะสายมูค่ะทิปจะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่วัดแห่งหนึ่งย่านฝั่งธนเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านไม่เคยมาแต่บอกเลยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในที่จะให้คุณผู้ชมได้มาขอพรแล้วก็มูได้ด้วยจะเป็นที่ไหนยังไงวันนี้พลาดไม่ได้เดี๋ยวตามทิปมารับรองทั้งอิ่มทั้งอร่อยและสมหวังค่ะ และจุดแรกนะคะที่ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมามูค่ะก็คือที่วิหารเล็กนะคะที่วัดราชคฤห์แห่งนี้ค่ะด้านในก็จะมีพระพุทธรูปปางถวายพระเพลิงหรือว่าหลายคนก็จะเรียกว่าหลวงพ่อนอนหงายนะคะเชื่อกันว่ามาขอท่านเรื่องของโชคลาภเรื่องลูกเรื่องสุขภาพสมหวังค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวทิพย์พาคุณผู้ชมเข้าไปไหว้เลยนะคะ เราบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปห่มผ้าพระนอนหงายกันค่ะแล้วก็จะนำพวงมาลัยดาวเรืองไปถวายด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะพอเราเข้ามานะคะจะมีสองข้างค่ะด้านขวาขององค์ท่านแล้วก็ด้านซ้ายนะคะซึ่งผู้ชายกับผู้หญิงจะเดินไปคนละทางค่ะเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายนะคะจะต้องมาไหว้ที่พระบาทด้านขวาแต่อย่างที่เป็นผู้หญิงก็คือจะมาไหว้ที่พระบาททางด้านซ้ายนี้นะคะ ชื่อของท่านเนี่ยหลวงพ่อสุขสบายหรือว่าหลวงพ่อนอนหงายนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาถึงก็ทิพย์ขออนุญาตที่จะได้กล่าวคำบูชาแล้วก็ถวายดอกไม้ก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสยยพุทธรูปังเตนะทนันจะมหาโพคันจะโหนตุเมสัพพทา นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยว เราจะห่มผ้านะคะองค์ท่านนี่ เวลาห่มผ้านะคะคุณผู้ชม ก็จะห่มจากทางด้านของ พระบาทแล้วก็ค่อยๆห่มขึ้นไป คุณผู้ชมคะสายมูต้องฟังทางนี้ค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญเลยนะคะเราจะขอพรจากองค์ท่านค่ะซึ่งวิธีการขอพรนะคะก็จะนำมือถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็คือข้างซ้ายไปแตะที่ฝ่าพระบาทซ้ายค่ะตรงกลางฝ่าพระบาทแล้วมาแตะที่ตัวเราซึ่งถ้าเรื่องที่เราขอนั้นเป็นเรื่องของโชคลาภให้นำมาแตะที่หน้าผากค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะขอเรื่องของการค้าขายเจรจาต่างๆให้แตะที่ฝ่าพระบาทเสร็จแล้วมาแตะที่ปากของเราส่วนใครที่มาขอเรื่องของยศเรื่องของตำแหน่งก็มาแตะที่ไหล่ของตัวเองและถ้าหากว่าใครมีอาการเจ็บป่วยตรงไหนเช่นปวดเข่าปวดแขนปวดอะไรแตะที่ฝ่าพระบาทแล้วก็มาแตะที่ตรงที่เราเจ็บปวดเชื่อกันว่าสิ่งที่ขอจะสมปรารถนาถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายค่ะ นอกจากตรงหลวงพ่อนอนหงายแล้วนะคะคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งจุดที่เดี๋ยวจะพาไปมูกันหลวงพ่อโตสมปรารถนาที่อยู่ที่วิหารใหญ่ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่จะพาคุณผู้ชมมาไหว้ค่ะที่นี่คือพระวิหารใหญ่นะคะด้านในก็จะมีหลวงพ่อโตสมปรารถนาที่เราจะเข้าไปสักการะบูชาค่ะเคล็ดลับของการไหว้ขอพรที่นี่คือนอกจากจะสวดนโมสามจบแล้วนะคะคุณผู้ชมใครที่สวดพาหุงมหากาได้สวดพาหุงมหากาถวายหลวงพ่อโตสมปรารถนาแน่นอนค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวมุนินโท ตันเตสสะภวตุเมชยมังคลานิ
ร้านนี้เนี่ยเขาอยู่มานานมาก140 ปีค่ะคุณผู้ชมนี่คือหมี่กรอบจินหลี
ใช่ท่านร5ทรงเสวยก็สูตรนี้เลยนะครับ
สูตรนี้เลย
ลูกค้าคนไหนมาทานก็ได้ทานสูตรเดียวกับที่ร5ทรงเสวยเลยนะ
ชลรัศมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน Powering the future, empowering the people บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และร้านแรกนะคะที่มาถึงย่านตลาดพลูก็ต้องพาคุณผู้ชมมาชิมนั่นก็คือร้านเต็กเฮงหมี่จินหลีนั่นเองค่ะแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาอยู่มานานมาก140 ปีค่ะคุณผู้ชมหลายคนก็จะคุ้นชื่อมากว่าหมี่กรอบร5หมี่กรอบเสวยสวรรค์ซึ่งวันนี้ไม่ได้มีเฉพาะแค่เมนูหมี่กรอบเท่านั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมหมี่กรอบและเมนูอื่นๆด้วยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมนูที่ภูมิใจนำเสนอวันนี้เราก็มีหมี่น้ำนะคะแล้วเราก็มีอส่วนกระทะร้อนมีผัดโหงวกล้วยอันนี้ก็จะมีพุทราจีนเม็ดมะม่วงเกาลัดนะคะแปะกล้วยไก่แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระทงเผือกเอ๊ะว่าแต่ว่าพระเอกของเราหมี่กรอบจินหลีเอ๊ะเขาลืมหรือเปล่า อ๋อ นี่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นเกียรติมากพี่ก๊อฟขานี่คือทายาทมาเสิร์ฟเอง นี่คือหมี่กรอบจินหลีที่เราจะเรียกกันว่าเป็นหมี่กรอบตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ใช่ครับ
5 ว่าท่านโปรดที่จะเสวย
ใช่ ใช่ครับผม
หน้าตาแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับท่านร5ทรงเสวยก็สูตรนี้เลยนะครับ
สูตรนี้เลย
ลูกค้าคนไหนมาทานก็ได้ทานสูตรเดียวกับที่ร5ทรงเสวยเลยนะครับ
แต่ก่อนคงไม่ได้เป็นร้านใหญ่โตแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ก่อนเป็นเพิงกระต๊อบเล็กๆผัดอยู่ริมน้ำฝั่งนู้นนะฮะตรงนี้
ตั้งแต่รุ่นใครคะ
รุ่นอากงอะครับ
โอ้โห
เป็นรุ่นที่ช่วงคนจีนอพยพเข้ามาเมืองไทยนะครับมากันพี่น้องสองคน
ค่ะ
ผัดหมี่กรอบมีควันหอมๆแล้วก็ท่านร5ทรงได้กลิ่น ก็เลยเรียกไปขอเสวยนิดนึง ครับผม
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเห็นบอกว่าแบบว่าติดพระทัย มีเชิญให้ไปทำในวังเลย
หลังจากนั้น ครับผมก็ให้ทหารมาเรียกอากงผมนะฮะไปทำในวัง ครับแล้วก็ทรงติดใจมากพระราชทานนามหมี่กรอบตรงนี้ว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์ครับ
หมี่กรอบเสวยสวรรค์ฟังแล้วขนลุกเลยอ่ะ
รับสั่งว่า ให้รักษาสูตรนี้ไปยันชั่วลูกชั่วหลานเลย ครับผม
เคล็ดลับที่หมี่กรอบเรามันเลื่องชื่อมากคืออะไรคะ
อันดับแรกเลยถ้าใครมาทานก็ต้องความกรอบของหมี่กรอบนะครับเพราะว่าเส้นหมี่นี่ไม่ได้ซื้อทั่วไปตามท้องตลาดนี้เราทำเอง
ค่ะ อ๋อทำเอง
สั่งโรงงานทำผลิตขึ้นมาพิเศษเพื่อร้านหมี่กรอบโดยเฉพาะ
ค่ะโอ้โหบอกขนาดนี้แล้วนะวันนี้จะขอทานให้เป็นบุญปากได้ทานหมี่กรอบสูตรเดียวกับที่ท่านเคยได้เสวยนะคะขอบคุณนะคะพี่ก๊อฟรวมไปถึงอันอื่นก็นี่เลยน่ารับประทานมากนี่หมี่น้ำค่ะ
ครับผม ครับผม ครับหมี่น้ำนี่อันนี้ก็ออก มาหลังหมี่กรอบนะเป็นรุ่นอาม่าเป็นคนคิดขึ้นมา
ค่ะ นี่อ๋อนะค่ะขอบคุณนะคะพี่ก๊อฟค่ะนี่คุณผู้ชม
ขอบพระคุณครั บครับ
นี่เลยอ่ะ คือ หน้าตาไม่เหมือนหมี่กรอบที่ขายทั่วๆไปจะมีความพิเศษนะที่พิมเห็นนะ หนึ่งคือมันมีความหอม ของกระทะแล้วก็ตัวหมี่เนี่ยมันกรอบจริงๆอย่างที่บอกนะคะบางทีเราจะเห็นเป็นสีออกแดงๆชมพูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใช่นี่ หุยเส้นหมี่เขาแบบ เส้นมันเล็ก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 มากเนี่ยได้ยินเสียงดังกรอบอย่างนี้เลยนะแล้วเขาบอกว่าคือเส้นหมี่เนี่ย อันนี้คือทำพิเศษ เฉพาะของที่นี่ เราก็จะมา ชิมกันว่าหมี่กรอบที่พี่ก๊อฟบอกว่าไม่มีร้านหมี่กรอบที่ไหนในประเทศไทยที่จะกรอบเท่าหมี่กรอบจิหลี รสชาติของน้ำซอสเนี่ย มันเหมือนสามรสเลยอ่ะ มันมีทั้งความหวานความเค็มความเปรี้ยวอยู่ด้วยอันนี้น่าจะมาจากที่ เราบีบมะนาวลงไปแล้วเขาบอกว่าหมี่กรอบเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้1 ชั่วโมงอ่ะก็ยังกรอบอยู่ แต่นี่คือกรอบจริง อร่อยสมคำล่ำลือ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณก๊อฟก็บอกว่าหมี่ตัวเดียวกันนี่แหละแล้วอาม่าเขาก็มาคิดสูตรก็ทำเป็นหมี่น้ำนี่ แล้วก็ มีใส่ไข่ออนเซ็น ลงไปแบบนี้ด้วยนะ เรามาชิมรสชาติกัน เขามีใส่ทั้งปู แล้วก็มีกุ้ง อยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็แบบ ถ้าชอบแบบ ซดน้ำคล่องคลอ แบบว่ารสชาติแบบ ก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำเลยอ่ะเป็นหมี่น้ำแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ อันนี้ก็อร่อย นี่ออส่วน แล้วก็ต้องใส่กับ ซอสศรีราชา นิดนึง นี่คุณผู้ชมร้านนี้นี่เขาได้ มิชลินไกด์ปี 2022 ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นร้านที่อยู่คู่กับตลาดพลูมานานมากเป็นร้อยปีอ่ะ สูตรอาหารของเขานี่ โหกล้วยค่ะคุณผู้ชมนี่ พุทราจีนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหม แล้วก็แปะกล้วยแล้วก็ไก่แต่เวลาเราทานโหงวก้วยเนี่ยนะสิ่งที่เราชอบมันก็คือ ตัวนี้แหละเผือก เผือกนี่เขาก็ทำเป็นแบบ เส้นเล็กมาก แล้วเขาก็เนี่ย เอามาถักทอกันจนกลายเป็นเหมือนรังนกแล้วก็ทอดอ่ะคุณผู้ชม และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานนะคะหมี่กรอบเสวยสวรรค์ค่ะก็มาที่นี่เลยร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจินหลีนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเขาเปิด2รอบรอบแรกเขาเปิด 9:30 น.ถึง 14 น.แล้วเขาก็จะปิดพักแป๊บนึงอ่ะเปิดมาอีกทีนึง 16 น.ถึง 21 น.ค่ะส่วนวันเสาร์อาทิตย์เปิดยาวตลอดทั้งวันตั้งแต่ 10 น.ถึง 21 น.ค่ะ ร้านสุนีข้าวหมูแดงค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมลองดูแถวนี่คือแถวที่เขาจะซื้อกลับบ้านต่อแถวยาวมาก ชลรัศมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย บัตร Planet SCB บัตรของคุณ เรทของคุณ สมัครง่ายผ่านแอป SCB Easy
อีกหนึ่งร้านนะคะที่จะพาคุณผู้ชมมาชิมค่ะก็คือร้านสุนีข้าวหมูแดงค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมลองดูแถวนี่คือแถวที่เขาจะซื้อกลับบ้านต่อแถวยาวมากแต่เดี๋ยวเราจะนั่งทานที่ร้านเราก็ไปหาที่นั่งได้เลยค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทิพย์สวัสดีครับคุณทิพย์
เฮียนิดค่ะ โอ้นี่เลยเราสั่งเป็นทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็กุนเชียงนะคะ
ครับผม
เนื้อหมูเราใช้ส่วนไหนคะ
หมูแดงนี่เราจะเป็นส่วนของสันนอกเลยนะครับซึ่งจะไม่มีมันไม่มีเอ็นเลยนะครับ
แต่ถ้าชอบแบบมันๆกรอบๆแล้วก็เป็นหมูกรอบ
ส่วน เป็นหมูกรอบหมูกรอบเราก็จะมันน้อยฮะเป็นหมูกรอบที่แผ่นไม่ใหญ่ แล้วก็หนังบางๆเวลาทำเสร็จมันจะกรอบ
ค่ะ ส่วนน้ำซอสของเรามันพิเศษยังไงคะ
น้ำซอสของเรานี่จะมีส่วนหลักก็จะเป็นพวกงาพวกกระเทียมพวกพริกอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็นำมาเคี่ยวแล้วก็มาเคี่ยวกับอานากระดูกเล้งฮะกระดูกหมูเล้งแล้วก็
โอ้
เคี่ยวประมาณ3 ชั่วโมงแล้วถึงเอามาปรุง
นี่สูตรตั้งแต่รุ่นคุณแม่ของเฮียนิดเลยไหมคะ
รุ่นจริงๆเริ่มจากคุณพ่อฮะ
คุณพ่อ
คุณพ่อเนี่ยเริ่มขายตั้งแต่ปี
ค่ะ
2498 เลย แล้วก็ขายเรื่อยมาอยู่ที่ตลาดพลูตลอดไม่ได้ย้ายไปไหนเลยครับ
โอ้ ใช่คือใครมาแถวตลาดพลูก็จะนึกถึงแล้วนะคะร้านสุนีข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะขอบคุณนะคะเฮียนิดค่ะ
ครับผม ยินดีครับเชิญขอบพระคุณมากครับคุณทิพย์ครับมากครับ
ค่ะ นี่คุณผู้ชม เราทานแบบนี่ไงเราเพิ่งเห็นนะว่าก็มีแบบ สามารถที่จะ มา ใส่ซอสได้เองด้วยใส่พริกแล้วก็เอาซอสราดนะคะ คือจานนี้นอกจากความอร่อยของหมูแล้วนะคะคุณผู้ชมที่แบบชอบในข้าวว่าข้าวเนี่ยมันมีความนุ่มแล้วก็อย่างพริกที่เอามาใส่เนี่ยมันมีความสดแล้วก็ความใหม่ค่ะพอมันได้ทานของที่มันสดๆใหม่ๆแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบ รสชาติกลมกล่อมโดยเฉพาะตัวซอสที่ราดเนี่ยนะคะมันมีความเข้มข้นมากบางทีเราจะเจอแบบที่เป็นน้ำใสๆเหนียวๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้มันเป็นน้ำซุปที่รู้เลยว่าเขาผ่านการเคี่ยวมา พอมาราดบนหมูแดงแล้วก็หมูกรอบมันก็เลยอร่อยมากค่ะ ใครที่อยากจะมาทานร้านสุนีข้าวหมูแดงนะคะมาได้ทุกวันเลยค่ะเขาเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนถึง2 ทุ่มครึ่งนะคะหาง่ายมากเพราะว่าติดทางรถไฟเลยค่ะ และเดี๋ยวจากร้านนี้ค่ะเราจะเดินข้ามทางรถไฟตรงนี้เพื่อไปชิมอีกหนึ่งร้านค่ะ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาตลาดพลูทำไมไม่พามาชิมกุ้ยช่ายไม่ลืมค่ะนี่เลยร้านสุดท้ายที่เราจะชิมกันในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่หัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่หัวนี่รุ่นที่2ของกุ้ยช่ายอาม่าแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะรุ่นนี้นี่ขายมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อนานมากเลยนะคะตอนนี้ก็7-8 ปีแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
7-8 ปีนี้ของรุ่นที่2 เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะกุ้ยช่ายที่นี่เขาบอกว่ามีความพิเศษก็คือตัวแป้งแป้งเรามันพิเศษยังไงคะ
ค่ะ คือเราโม่แป้งเองเราใช้ข้าวมาโม่มันจะมีความนุ่มเหมือนข้าวอะค่ะ
เหมือนข้าวคือแทนที่เราจะไปใช้แป้งสำเร็จรูปเราก็โม่เองเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะพิเศษคือจะอยู่ได้ถึง5
เนาะ
ทุ่มต่อวันมันจะไม่มีการคืนตัวเหมือนแป้งทั่วไป
อ๋อ
ค่ะ
แล้วไส้ล่ะคะไส้มีไส้อะไรบ้าง
ค่ะไส้มีทั้งหมด4ไส้นะคะมีไส้กุยช่ายไส้ผักค่ะเผือกมันแก้วแล้วก็หน่อไม้ค่ะ
ค่ะ น้ำจิ้มเราทำเองไหมคะ
น้ำจิ้มทำเองค่ะ
อ่ะ
จะมีความกลมกล่อมหวานเปรี้ยวเผ็ดอยู่ใน ตัวของน้ำจิ้มมันจะมีความหอมอะค่ะแล้วก็ไม่เผ็ดมาก
ค่ะ
พอดีพอดีนะคะ
นะงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะอ่ะ
ค่ะได้
ที่ว่าความพิเศษของกุ้ยช่ายเนี่ยนะคุณผู้ชมคือตัวแป้งค่ะแป้งเนี่ยจะไม่เหมือนกับกุ้ยช่ายที่เราทานทั่วไปมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับมันเป็นแป้งข้าวเจ้าก็คืออารมณ์เหมือนเวลาทานขนมญี่ปุ่นนะแล้วเป็นแป้งแบบหนึบๆนุ่มๆแบบนั้นนะคะนี่ และอีกอันนึงที่ชอบนะก็คือน้ำจิ้มของเขาที่ว่าน้ำจิ้มคือแบบรสชาติดีอ่ะ
ค่ะค่ะลูก
พี่ว่าเนาะแบบใส่แบบมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดแล้วก็มีหวาน
ใช่ใช่มันจะ เผ็ด หวานแต่มันไม่ได้แบบว่าเปรี้ยวก็เปรี้ยวไปเลยมันจะผสมแบบพอดีพอดีใช่ใช่
มีความกลมกล่อมนะคะอ่ะร้านนะคะกุ้ยช่ายอาม่าอยู่ตรงทางรถไฟ
ค่ะ
ของตลาดพลูนี่เองขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะค่ะรอบแรกนะคะก็คือ9โมงเช้าค่ะเราจะทำออกมาทุก2ชั่วโมง
ค่ะ
รอบที่2ก็11โมงครึ่งรอบที่3ก็บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งก็มาเป็นรอบๆได้
ค่ะจนหมด ถึงช่วงเย็น นะคะก็ขายจันทร์ถึงเสาร์ค่ะหยุดวันอาทิตย์1 วันใช่ค่ะ
อยู่อาทิตย์นะขอบคุณมากนะคะพี่หัวค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ทิปปี้ recommended menu.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสายกินทิปจัดของอร่อยให้เพียบสายมูก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเหมือนเคยนะคะวันนี้เนี่ยที่ว่าย่านตลาดพลูนะเป็นอีกหนึ่งย่านที่รับรู้ได้เลยถึงวิถีชีวิตต่างๆนะคะที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆนะคะเรียกว่าอยู่กันมารุ่นต่อรุ่นมาจนถึงปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งย่านที่ถ้ามีเวลาลองแวะมาหาของอร่อยแล้วอย่าลืมแวะไปที่วัดราชคฤห์ไปมูนะคะเคล็ดลับว่าบอกคุณผู้ชมไปหมดแล้วถ้าเกิดอันไหนจดไม่ทันเข้าไปดูย้อนหลังใน YouTube ชลรัศมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ได้นะคะ สัปดาห์หน้าทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยและไปมูที่ไหน พลาดไม่ได้ค่ะ ช่วงเวลาดีๆบ่ายๆแบบนี้นะคะบ่ายต้นๆปุ๊บ เปิดรอเลยช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 แล้วกลับมาเจอกัน วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสารสมีกับ VIP เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
แล้วเวลาทานต้องทานยังไงคะที่จะอร่อยที่สุด
อันนี้ก็คือถ้าตามสูตรโบราณจริงๆเนี่ยมีแค่พริกดองเอง
ดอง
แล้วก็ซีอิ๊วดำ
แล้วก็ซีอิ๊วดำอย่างนี้
ใช่ แต่ว่าตอนหลังเรามาผสมแบบสำหรับแบบลูกค้าแบบว่าผสมให้เสร็จเลย
Amarin Tiwi.